ตัวนี้นะครับก็เป็นรอบที่สองนะครับผม
ที่บายไปแล้ว
เป็นรอบสองนะครับเนาะ
อ่าแล้วทีม
จบเรียบร้อยคือรอบแรกไปแล้วครับนี่คือการแข่งในรอบที่สองนะครับ
เขาก็จะอะไรบ้างจับฉลาก
ซึ่งจะเป็นการพบกันระหว่าง นี่ครับ
รอสักนิด
ห้วยใหญ่โนนแก้งครับเจ้าภาพนะครับ เจอกับ พันโตนะครับผม ล่องนาวานะครับพันโตทีมนะครับ เป็นวัยรุ่นพันโตนะครับเนาะหันในรอบสองนะครับก็เป็น ห้วยใหญ่โนนแก้งเจ้าภาพนะครับพบกับนาวาพันโตทีมนะครับล่องนาวาพันโตทีมนะครับ
ความ
วัยรุ่นพันโตนะครับ ออกไปแล้วนั่นนะ คือเจ้าภาพนะครับห้วยใหญ่
ตอนนี้ก็
โนนแก้งนะครับ
หานะครับเนาะนำทีมโดย
ก็มาเบิ่งนะครับเนาะว่า
อ่าเตรียมพร้อมแล้วนะครับ อ่า
จะเป็นจังไดนะครับ
พร้อมเลยครับสอบเมื่อคืนเป็นว่า อ่าวันเราพอได้ซ้อม เพิ่นสุขตึงก็โคตร
ผมอุตส่าห์มาขอเปิดตลาด
พยาบาล
จำพยาบาล
พยาบาลสอบเมื่อคืนว่าเอาลูกน้อง
ขอดูเลย รู้สึกว่าไม่แย่ครับ
นาวาพันโตนะครับ
ตอนนี้ครับ
ขอให้ส่งขึ้นมาแล้วครับต้องน้องทีม
นำทีมโดย
นะครับลงสู่สนามเรียบร้อยนะครับ
จัดทองนะครับ
ขอให้เราเป็นชนะ
รับชมครับ ว่าจะเป็นจังไหนเราติดตามนะครับผม
ใจใช่นะครับ
สำหรับ
นะครับ พ
วัยรุ่นพันโตนะครับล่องนาวา
อ่าเพื่อนน้องเพื่อนเพื่อนมาอ่าพระเอกคนโดนแบบทอง อ่าโมซีก็โมหะพ่อกันพี่ทุกคนนะท่านเนาะ อ่าโมซีก็โมหะ
เรามีกล้องอยู่เรามีกล้อง
เออ พันตัวมูซีนอดแจ้งมูหากับพี่น้องกันคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะเออการกีฬากันยังวะ
เมื่อที่เราเป็นหมูสองคนหมูสิบครับสองคนหมูสิบ
เออ
โพไซหมู่หนึ่งว่าไงครับโพไซหมู่หนึ่ง
เราก็ถือว่าห้ามล้มมาเลยเนาะพี่น้องเนาะเออ เอาตามนั่นละ เออ เอาตามกล้องเข้านั่นละเพราะว่าเออถือว่า เออ แม่ โอเคโอเค เออขนาดไพ่เล่นๆยังแซงแล้วว่าสั่น
ไปผู้ใหญ่พี่ชาผู้ใหญ่พี่ชาเขาอยู่สาย
ปีชาครับปีชาโอ้ โหแถมก้อยเลยเป็นว่าปีชาสีหามดีผู้อยู่บ้านนะครับ เออหมู่สอง
ครับที่ที่เขารอบนะครับโพไซ ตัดเชือกได้บัตร
ก็เป็นรอบแปดทีมสุดท้ายนะครับที่เห็นอยู่นี่ครับก็คือ
ไพ่บุญมี
เจ้าภาพนะครับ
อยู่รองน้ำเงินครับ
บ้านไผ่
เตรียมความพร้อม
หมู่เจ็ดนะครับผม
หัวหน้าที่เตรียมความพร้อมไว้นะครับ
ก็ เข้ามาในรอบแปดได้ครับผมก็ถือว่าสุดยอดนะครับ ซึ่งจะเจอกับบ้านค่ำสำราญนะครับ
คู่แรกเนี่ย
หมู่สิบเจ็ดนะครับเนาะ
แรกแล้วกันนะครับ
เป็นรอบแปดทีมนะครับ
ว่า
เราจะแข่ง
ท่านผู้ชมนะครับ
ครั้งเดียวนะครับ แพ้คือแพ้เลยนะครับเนาะ เรียบร้อยนะครับสำหรับบ้านไผ่หมู่เจ็ดนะครับ เป็นหมู่บ้านของเจ้าภาพนะครับก็
ครับวันนี้ก็ขอขอบ
เข้ารอบมาถึง
ที่เดินทางมาร่วม
รอบแปดทีมครับสุดยอดนะครับเนาะ นี่ครับเนาะ ถือว่าเป็นเจ้าภาพนะครับ
ประเภท
เป็นเจ้าภาพเหมือนกันเพราะเป็น
อยู่ที่
บ้านแล้วเนาะบ้านไผ่นะครับ
จะได้ล่องหอย
บ้านไผ่หมู่เจ็ดนะครับผม กลับมาติดตามว่าที่ได้ฮอด
สูงที่
แซมบอนะครับเนาะ
งาน กับตัวพี่น้องตำบลแก้งโนน
บ้านไผ่
หรือต่างถิ่นต่างแดนนะครับ
หมู่ที่เจ็ด
ครับวันนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆครับ
ซึ่งเราไปที่นี่นะก็จะมาเจอกับบ้านคำสำราญนะครับ
กินคอยไปนะครับเนาะ
หมู่สิบเจ็ดนะครับเนาะ
อยากล่องแพ้ อยากว่าล่องแต้ม ครับเอากูล่องกับกูล่องเนาะครับเนาะ ครับ โอ้ยสัวร้ายเติมไปไปไปอะไรบ้านไทยบ้าน
บ้านคำสำราญหมู่สิบเจ็ดนะครับ
ไทยพอแผ่พอแย่ทุกอินเจ้าก็บ่มีหมองอยู่เด้อ
กำลังเอาเรือขึ้นไปที่จุดปล่อยตัวนะครับก็จะมารอติดตามนะครับว่าจะ
ไปแผ่พ่อแม่บ้านบ่มีโรงเรียนบ้านนี่
ใครจะชนะครับระหว่าง
ซื้อการบ่ออกไปเด้อ
บ้านไผ่หมู่เจ็ดกับบ้านคำสำราญหมู่สิบเจ็ดนะครับผมในรอบแปดทีมสุดท้ายนะครับ
มันสั่นมันสั่น
รีบมาเดี๋ยวนี้โอ้ยโอ้ยเราครับทางโอ้ยเอาเลยพี่โอ้ยที่เดือดเสียเดือดสีเดือดเสียเดือดสีโอ้ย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 วิ่งโอ้ยเดือดสีเดือดสีเดี๋ยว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 น้ำเงินน้ำเงินนี่หมูเสียเกินเลยเกินเลยหมูสิบเล่นเกินเล่นเลย ผู้ใหญ่บ้าน สี รองน้ำแดงครับธิดาครับเตรียมพร้อมครับ รอรับเรือได้เลยครับเอ๊ะ
รอบแปดทีมผู้สองครับ นี่ก็คือโพไซนะครับหมู่หนึ่งนะครับเนาะ ก็นำเรือขึ้นไปสู่จุดปล่อยตัวครับผม เห็นตรงนี้ครับก็คือ วังไอ้เข้นะครับ บ้านค่ำตาวนะครับเนาะ
คำตานะครับ นำทีมโดยท่านสบตสมภาคสมแสง
ขอรับสองครับ
ผู้ช่วยสองท่านลงทีม
สู้มาสู้สู้มาสู้สู้มาสู้
สู้ ผู้ใดผู้ใดไม่ว่าได้มามาแล้วเด็ดมาจะเด็ดมาจะเด็ดเด็ดจะเด็ด ใครใครดูอ่านดูอย่าล่วงครับอย่าหมดยึดจับปุ๊บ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  รอน้ำแดงรอน้ำแดง มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาเลยสู้สู้เดี๋ยวสู้สู้เดี๋ยวบนเดี๋ยวเดี๋ยวทำเงินเฮ้ย เฮ้ย เด้ มาแล้วว่า มาแล้วว่า เข้าเส้นชัย ขอบคุณผู้ต่อครับตบหูครับ โนนแคนหมู่สิบเก้าเทพตบหูร่องน้ำน้ำเงิน เออ
นี่คือหมู่สิบเก้านะครับ
ขวหนูส่วนขวหนูเด้อ
บ้านโนนแคนนะครับ
มึงต้องสู้เต็มที่นะห้ามอ่อนคอ เทพเทพร่องน้ำเงินได้เทพเด้อ ฝ่ามาฝ่ามาครับเด้อฝ่ามาฝ่ามาเอ พันโตฝ่ามาเดี๋ยว ก็มีเวลาพักกำลังเหลือก็คือผู้นั้นแพ้ ครับ อืม ลุ้นลุ้น เอาเลยสะเฮ้ย เข้าสัญญากันไว้
แม่มือเดียวแม่มือเดียว
เอาสีสาเขาสัญญากันไว้ผู้ใดได้เป็นแซมอย่าลืมบักภาคเด้อ อันดาวมาสุดจากที่เฮือนมาเจ้า อันโอ้ยที่แถวที่แถว โอ้ยเดี๋ยวเลยเฮ้ยบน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 โซ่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 ต่อไปสุดท้ายนะตอนนี้เฮ้ยเฮ้ยโซ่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  ใครหมดไปใครหมดไปใครไปใครไปใครไป เข้าเช่นชัย ไปเลย ไม่ต้องเสียใจครับผมโจ เอาคู่ต่อไปครับคู่ต่อไปสองอายุเกินว่านั่นคือ คนทอดไทยนั่นเหมอายุเกินบ่ ขอโทษนะครับแซวแซวหยอกหยอก โอ้ มันคือหน้าตาคือเสียมแต่เลยเหรอ เฮ้ย โอ้ยอาทิตย์หลอดอาทิตย์หลอดยิงไงอาทิตย์เออสนเมีย
อย่าลืมนะครับหลังจากจบคู่นี้แล้วผู้ที่ได้
เจ้าพระเจ้าเจ้าพระเจ้า เอ็นเอ็นเอ็นไผ่
โอ้แดงน้ำเงินแดงน้ำเงิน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 แดงแดงแดงน้ำเงินน้ำเงินแดงแดงแดงน้ำเงินแดงแดงนี่ก็มานี่ก็มา เรียกกันมาเรียกกันมา คนสอง
จากบ้านโนนแคนหมู่สิบเก้าครับซึ่งเขารอบรองชนะเลิศนะครับผม นี่คือ เต็งแชมป์นะครับเต็งแชมป์ในปีนี้เลยนะครับผมตอนนี้ ถือว่าสุดยอดนะครับบ้านโนนแคนหมู่สิบเก้านะครับผม นี่ครับ ขุนพลหมู่สิบเก้านะครับ มาเบิ่งกันว่าที่ฮอดแชมป์บอนะครับแต่ว่าเต็งแชมป์นะครับ รายการนี้หมายมั่นปั้นมือเป็นอย่างดีนะครับ รอบรองชนะเลิศครับ
ผ่านผ่าน
หมู่สิบเก้านะครับเจออาโพไส้ หมู่หนึ่ง ซึ่ง น่าจะผ่านไปได้ครับ คิดว่าน่าจะเข้าชิง ดูจากผลงานรอบที่ผ่านมา ชนะคู่ต่อสู้อย่างขาดลอยทุกทุกรอบนะครับคิดว่า
ผ่านครับคือว่าผ่าน
พระผ่านนี่คืออย่างไรแชมป์บ่
ผ่านครับ แชมป์ครับแชมป์
<laughs> มาเบิ่งเด้อว่าสิได้ว่าได้
แชมป์ครับแชมป์
แชมป์แน่นอนนะท่าน
แน่นอนครับ
ต้องเบิ่งก่อนว่าการซ้อมนี่คือซ้อมอย่างหนักแน่แน่นะ
นักแน่นครับ
ต้องได้ให้ได้นะ
ครับ
ครับ เอาไอ้ว่าสิผ่านไปบอรอบรองก็เจอโพไซเนาะ
ครับผมครับ
ไปได้ก็คิดว่าน่าจะเป็นเสาเหล่าแล้วเพราะเสาเหล่าปีแล้วเป็นรองแชมป์
ครับ เอาเอาเอามาแบบมืดๆครับ
มาแบบ มาแบบอันฝีมือว่าพี่มามือว่าไดต้องฝีมือนะเพราะว่าผ่านมาได้ต้องฝีมือ
ผ่านมาได้ผ่านมาได้แบบสบาย
เพราะว่าขาดลอยทุกทุกตาเลยนะ
ครับผม
สุดยอดนะครับก็รอรับชมนะครับว่า
เจอกันครับเจอกัน
สิได้สู้ถ้วยบางใหญ่บ่
จากนี้ไปสำคัญทุกเกี่ยว
เดินทางสู่รอบรองชนะเลิศแล้วนะครับผม คู่แรกนะครับบ้านโนนแคนหมู่สิบเก้านะครับ นี่ครับพลพรรคของบ้านโนนแคนนะครับ หมู่สิบเก้านะครับเนาะ มาเชียร์กันนะครับว่าสิได้ไปถึงฝั่งฝันหรือเปล่านะครับ หลวงพ่อตะเคียนสิบเก้านะครับฉายาคนนี้ คู่แข่งของหมู่สิบเก้านะครับนั่นก็คือบ้านโพไซนะครับ โพไซ หมู่หนึ่งนะครับ นี่ครับที่ลงเรือสีเหลือง กางเกงแดงนะครับ
บ้านนกแก้ว
โอไซหมู่หนึ่งนะครับ
ผมเองผมเป็นท่านผู้ใดนะครับขอขอบคุณหลายทีมงานให้กำลังใจกำลังใจทีมงาน ว่าพุ่ง เจ้าหน้าที่พนักงาน ตัวท่านปลัดนครดีท่านรองปลัด หรือการทาง
พร้อมแล้วครับโพไซหมู่หนึ่งนะครับ กำลังจะเอาเรือนะครับ
ผู้นำครับ
ขึ้นไปสู่จุดปล่อยตัวนะครับผม
เกิดในวันนี้
นี่ครับ
ผมมีพวกท่านผมเอง
เสื้อเหลืองกางเกงแดงนะครับเป็นของโพไซหมู่หนึ่งนะครับรอบรองชนะเลิศนะครับผม ที่เรียบร้อยนะครับผม รอติดตามหลวงพ่อตะเคียนสิบเก้านะครับ นั่นก็คือ บ้านโน่นแค้นหมู่สิบเก้านะครับ จะทำการนำเรือนะครับ ขึ้นไปสู่จุดปล่อยตัวนะครับ รอรับชมรับเชียร์นะครับผม
โดยท่านผู้ใหญ่ บุญมีแข็งแรงครับสดีท่านสบจบุญเลิศครับนำทีม
ออกไปแล้วครับ
ผู้สิบเก้ากับนำทีมโดยท่านกำนันเขตสักแก้ว
ออกไปแล้ว บ้านโนนแคนหมู่สิบเก้านะครับ
กำนัน
นี่ครับผมเอาเรือขึ้นไปสู่จุดปล่อยตัวนะครับ รอรับชมนะครับผมว่าจะเป็นจังไดเนาะ
ครับพอดี ครับลุยลุยลุยตาชนลุยลุยลุยตาชน
เบียดเบียดสีเบียดเสียดเบียดสีออกมาแล้วไม่รู้ใครเป็นใคร เออสู้สู้ สู้ เด้อ เออเรื่องเรื่องเรื่องสู้ไหมเรื่องสู้ไหมเรื่องสู้ไหม โอ้โหโอ้โหโอ้โห แดงนำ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 โอ้โหตั้ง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  เอ้ยได้ไป โอ้ย โอ้ยโอ้ยเข้าเส้นชัย เอาเลยครับ โนนแคนหมู่สิบเก้า เข้าไปแล้ว นั่นแล้วครับนั่นเลยว่าที่แชมป์เลยเสียวแซมดีนะ กันเอาแซมก็อยังนึกบักภาคก็แล้วกัน เขาไปสอบแล้ว เป็นจังไหนพยาบาลเป็นจังไหนครับอาชีพแต่ของเองเด้อ อันน้องลาสาวเราก็มูสิบเจ็ดเด้อกำลังสิแข่ง ผมมาอยู่อปพล สูสีคู่ขี้สูสีลูกใครเป็นใครเอาเร็วสิโอ้ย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 เฮ้ยเดี๋ยวมือเดี๋ยวมือเดี๋ยวขยับมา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  โอ้ยโอ้ยเร็วเอาเร็วเอาเอา เจ็ดโอ้ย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 เบียดเบียดเบียดสีสีสีคู่ขี้โอ้ย ขยับมาขยับมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ้าวเข้าเช่นชัย เอระวาพาละเว โอ้ยสาวเราเสียแซมดีบ่สาวเรานี่เหรออย่าลืมมาพากกันแล้วกัน
มาสู่นะครับรอบชิง ที่สามนะครับ ระหว่าง บ้านโพไส้หมู่หนึ่งนะครับผม อยู่ในเรือนะครับสีเหลืองกางเกงแดงนะครับ แต่พบกับคำสำราญ หมู่สิบเจ็ดนะครับเนาะ นี่ครับเนาะ ออกไปนี่นะครับออกเรือไปแล้ว นี่คือบ้านโพไส้นะครับหมู่หนึ่งนะครับ ลูกลำโดมนะครับฉายาเพิ่นเนาะ เสื้อเหลืองกางเกงแดงครับ จะไปรอที่จุดปล่อยตัวนะครับบ้านโพไซหมู่หนึ่งครับผมนั่นก็คือลูกลำโดมบ้านคำสำราญหมู่สิบเจ็ดนะครับ ซึ่งถอยเรือขึ้นไปซิ่งอันดับสาม กับลูกลำโดมหมู่หนึ่งนั่นก็คือโพไซนี่ก็คือเกินคาดนะครับสำหรับบ้านคำสำราญหมู่สิบเจ็ดนะครับเนาะ สุดยอดนะครับมาพร้อมหมวกฟาง อันสวยงามนะครับ บ้านคำสำราญหมู่สิบเจ็ดนะครับ ขึ้นไปสู่จุดปล่อยตัวนะครับ สำหรับสิ่งลำดับสามนะครับเนาะ ต่อไปนะครับก็เป็นจะเป็นครูชิงชนะเลิศนะครับ อันนี้ชิงที่สามนะครับจบไปที่เรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็คือครูชิงชนะเลิศนะครับ เดินทางมาถึงรอบชิงชนะเลิศเรียบร้อยนะครับเนาะ มันก็คือบ้านเสาเล่านะครับนครเสาเล้านะครับเจอกับ โนนแคนหมู่สิบเก้านะครับ นี่ครับ สีน้ำเงินอยู่นี่คือนครเสาเล่านะครับที่พร้อมจะขึ้นเรือ เพื่อเดินทางขึ้นสู่คู่ชิงชนะเลิศนะครับ นครเสาเล้านะครับนี่ครับ นครเสาเล้านะครับ รองแชมป์ปีแล้วนะครับก็ได้เดินทาง มาสิ่งคือเก่านะครับปีนี้ถือว่าสุดยอดมากครับ เป็นการให้พร ใส่คักใส่แน่นะครับแดงนี่ครับพ่อสีส้มเนี่ยคือ
ตอนนี้นะครับทีมผู้ที่
บ้านโน่นแค้นหมู่สิบเก้านะครับ เขาชิงนะครับเป็นครั้งแรกนะครับถึงปีแล้วก็ ไม่ได้ชิงเนาะ ปีนี้ครับก็เดินทาง มาเข้าชิงนะครับ กับรองแชมป์ปีแล้วนะครับก็ถือว่า ศึกหนักนะครับ ของบ้าน โนนแค้นหมู่สิบเก้านะครับเนาะ
ชิงชนะเลิศนะครับวันนี้
ขึ้นเรือ เป็นที่เรียบร้อย
ผมมาเรียน
พร้อมเดินทางสู่จุดปล่อยตัว นะครับ
อ่าลูกแค่
ของบ้านโนนแคนหมู่สิบเก้านะครับ
เรากำลังขึ้นเรือกำลังออกเรือไปสู่จุดสตาร์ทแรกนะครับขอเสียงตบมือให้นครสวรรค์นะครับผมนะ เสียงเสาแล้วนะครับ
กำลังออกไปนั่นนะครับนั่นก็คือ ทีมงานของนครเสาเล่านะครับขึ้นไปแล้วนะครับจุดปล่อยตัวนะครับเนาะ นะครับนครเสาเล้านะครับสีน้ำเงินนะครับรองแชมป์เมื่อปีที่แล้วนะครับก็สามารถเข้ามา สู่รอบชิงตามคาดนะครับ นครเสาเล่านะครับถึงเป็นเต็งแชมป์นะครับมาโดยตลอดนะครับเนาะ มาเจอครับ หลวงพ่อตะเคียนสิบเก้านะครับซึ่งเป็นบ้านโนนแค้นหมู่สิบเก้า ซึ่งเป็นทีมที่ ชนะขาดลอยมาโดยตลอดนะครับแต่ละแต่ละแมตช์แต่ละแมตช์ถือว่าเป็นทีมที่ น่ากลัวสุดยอดนะครับ
นะครับ
นี่ครับ
แต่ว่าขอให้ผ่าน ลูกแค่ตัวที่ก่อนไปก่อนหลวงพ่อตะเคียนก่อนนะครับเออจะได้หรือไม่ได้ก็อยู่
ครับ
คำตอบครับหลวงพ่อตะเคียน
รับเชียร์นะครับสำหรับ
จะผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ
หมู่สิบเก้าบ้านโนนแค้นครับผมขึ้นไปที่จุดปล่อยตัวที่เรียบร้อยนะครับ ครับผม ขุนพลผีพายนะครับของหมู่สิบเก้านะครับผม สุดยอดนะครับ เอาเบิ้งนะครับว่าสิเป็นตรงไหน ไอเดียแชมป์ ในปีนี้นะครับผม
ไม่รู้ใครเป็นใคร แดงหัวยังเห็นแต่ยังเห็นแต่ว่าใครมา จำเบิดจำเบิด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 แต่ละเบิดแต่ละเบิดรีบเข้ามารีบเข้ามาเฮ้ยมามาเอาละเยี่ยเอาละมาเอาละมาเอาละมาแต่ละเบิดแต่ละเบิดแต่ละเบิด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 แต่ละเบิดแต่ละเบิดเรียกว่าเรียกแต่ละเบิดแต่ละเบิดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแต่ละเบิดเรียกมาเบิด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 แต่ละเบิดแต่ละเบิดมามามาเฮ้ยลูกมาลูกมาลูกมาเฮ้ยลูกมาเฮ้ยเบิดเบิดเบิด โอ้ คือเส้นชัย เสาโลกเห นครเสาโลกครับจากร่องเสมเล็กกลายเป็นได้แชมป์โอ้ ขอแสดงความยินดีกับผู้ชนะให้กำลังใจสำหรับผู้แพ้
ครับสำหรับหมู่ที่เก้าห้อก็ได้เป็นได้ล่องแซมนะครับเนาะ
ท่านใดนะครับ
ได้ล่องแซม
มาเดช
ไปข้องนะครับ ปีนี้นะครับสำหรับหมู่ที่เก้าก็เกินคาดอยู่ครับผม
นะครับ
ที่เรียบร้อยนะครับสำหรับแชมป์ปีนี้นะครับก็คือนครเสาเล้านะครับ ซึ่งเก่งเทิงบังไฟเทิงเรือนะครับ ถือว่าได้สุดยอดนะครับ ตามคาดนะครับผมล่องแชมป์ปีแล้ว ปีนี้มาได้แชมป์ครับ นั่นคือนครเสาเล้านะครับ สุดยอดแห่งนะครับของแชมป์นะครับ แชมป์ในปีนี้นะครับ ตกเป็นของนครเสาเล่านะครับ ซึ่งปีแล้วเราอกหัก ปีนี้เราเลยเสียวแชมป์มาสั่นก็ได้อีหลีนะครับ สุดยอดนะครับบังไฟก็เก่ง เรือก็เก่ง แชมป์ปีนี้ครับผมนครเสาเล้านะครับ บังไฟก็เก่ง <laughs> โอ้ยหมวกคือว่าปิวทิมว่าหมวกนี่ไหมใส่ไปอย่างวะนี่หมวกไหม สุดยอดสุดยอดสุดยอด สุดพุดพุด <laughs> นี่ครับ โสมนาแชมป์ปีนี้นะครับเนาะ แชมป์ของ ปีนี้นะครับตกก็เป็นของนครเสาเล่าโดยสมบูรณ์แบบ สุดยอดนะครับ สุดยอดนะครับบังไฟก็เก่งเก่งเลยนี่ <laughs>
เพราะว่าท่านผู้ใหญ่บ้านครับทุกหมู่บ้านบ่ว่าท่านสมาชิกอบต บ่ว่าท่านปลัดท่านรองปลัดและเจ้าหน้าที่ทุกท่านพนักงานทุกท่านเนาะบ่ว่าคณะครูเนาะครับบ่ว่าทีมงานจากผู้ใหญ่อันนี้พี่น้องบ้านน้องแก้งหรือพี่น้องบ้านไผ่ความสำเร็จจัดงานมาถึงมือมือสุดท้ายพอดีครับการตัดสินกันเลยหูว่าไผ่แพ้ไผ่ชนะชนะเลิศในฐานะผมเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตะบูก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่พี่น้องได้หาทีมงานครับสนุกสนานมวลซืนนี่พยาบุญมีได้ที่ได้ที่สองคนที่สามเจ้าก็ได้ละหกพันบาทจากหมู่หนึ่งนำทีมโดยท่านพยาบุญมีอันคำแพงครับที่ ครับเชิญเชิญเชิญเอานักกีฬามาพอดีครับพอดีครับพอดีนักกีฬา
ค่ะก็ขอเรียนเชิญท่านกำนันตำบลตบหูนะคะมอบเงินรางวัล ให้กับทีมชนะที่สี่นะคะ อันดับสองนะคะได้แก่ทีมหมู่หนึ่งบ้านโพไซค่ะ รับเงินพร้อมถ้วยรางวัลนะคะค่ะขอเรียนเชิญ ท่านมณิษฐ์กดจ้อมนะคะประธานสภานะคะมอบเงินรางวัลพร้อมถ้วยรางวัลนะคะให้กับรองชนะเลิศอันดับสองนะคะ ขอ อมถ้วยรางวัลนะคะ นะคะ นะคะค่ะก็ต้องขอขอบคุณท่านประธานสภานะคะปลัดนะคะ องค์การบริหารส่วนตำบลตบหูนะคะท่านอมรคำดีนะคะมอบเงินรางวัลพร้อมถ้วยรางวัลนะ ค่ะก็ต้องขอขอบคุณท่านปลัดอมรคำดีนะคะปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลตบหูตบหูประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดได้แก่ทีมหมู่เก้า เรียนเชิญตัวแทน เรียนเชิญท่านนายกปิยพงษ์นนทนีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตบหูมอบเงินรางวัลพร้อมถ้วยรางวัลให้กับทีมชนะเลิศใน
คิดยังบอกบอกเพิ่ม
ครั้งนี้นะคะ
เราบอกบอกบอกเพิ่ม
นายกปิยพงษ์นนทนีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตบหู ค่ะ และลำดับถัดไปนะคะดิฉันใคร่ขอเรียนเชิญท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตบหูกล่าวปิดองค์การกิจกรรมในครั้งนี้ขอกราบเรียนเชิญ
พอดีเชิญเชิญหัวหน้าบุญเกิดพอดีครับ ครับพอดีทีมงานนะครับเนาะ ครับพอดี ถือโอกาสขอบคุณพี่น้องนะครับเนาะ ทุกท่านเนาะที่เป็นความร่วมมือ ครับ ทางนี้นะครับความสำเร็จจากพี่น้องครับทุกภาคส่วนบว่าท่านกำนันเดชท่านครับกำนันตำบลชมรมอำเภอเดชอุดม
โจโจ้โจโจ้โจโจ้เด้
บว่าผู้ใหญ่บ้าน
อ
มีขอความยินดี กับทีม
สุดยอดนะครับผม
ที่ได้ ชัยชนะ
สุดยอดสุดยอด
และขอขอบพระคุณทุกท่านเพื่อเป็นอย่างสูงที่เข้าร่วม การแข่งขัน ตลอดทั้ง ทั้งวัน กับผมนายขอจะขอปิดโครงการประเพณีแข่งเรือพายพื้นบ้านครับวันนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆเนาะครับพี่น้องเนาะกราบสุขากส่วนเนาะครับเนาะ ที่จัดงานผู้ว่าหัวหน้าบุญเกิดตัวแทนของกรมทรัพยากรน้ำภาคสิบเอ็ด ครับพอดี วันนี้ก็ได้รับงบประมาณเนาะครับเนาะเพราะว่าโครงการ ห่วยใหญ่กับสถานีสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ขนาดใหญ่ในตำบลตุผูงบห้าสิบกว่าล้านครับครับสูบจากซ่อมมาห่วยใหญ่เจ้าพี่น้องมาเบิ่งครับภาคสิบเอ็ด การการพัฒนาในตำบลตุผูเฮาพี่น้องให้เกิดประโยชน์ต่อไปครับเนาะวันนี้ในฐานะผมเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตุผูก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะขอสวัสดีครับขอให้เดินทางสวัสดิภาพปลอดภัยครับสวัสดีครับ